ก็วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Nakroth นะ item ตามนี้เลย มีขวานมีทอกซีซี spear โอมิอาร์มดาบแดง แล้วก็ก่อเกิดนะครับ ส่วนพลังแฝงก็เป็นโลกิกเคิร์ดนะครับ แล้วก็มี ลูกแก้วนะครับ ไปดูในเกมเราเลยดีกว่า ฮีโร่ฝั่งผมนะครับ มีฟลอเรนติโน มีนาตาย่า มีแวน มีทาชินะครับ แล้วก็ Nakroth นะครับ ฝั่งนู้นก็มีกาลี มีคิวเลน มีแอทิก มีโจ๊กเกอร์ แล้วก็อลิสนะครับ จริงเขาหยิบตัวแก้มาแก้ผมนะ โจ๊กเกอร์ เกมนี้จะเล่นลำบากหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรทำเพื่อคนดูครับผม วันนี้ก็จะมีนักพากย์มาพากย์ด้วยนะ เดี๋ยวจะมีไฮไลท์ให้ดูนะ เกมนี้ผมจะสอนเดินเกมทำเกมนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นด้วย เริ่มเกมมาจังหวะนี้ ไปฟาร์ม blue ก่อนเลยครับจังหวะนี้ อย่างแรกเราต้องฟาร์ม blue นะ ผมเล่น อัพ2นำนะ อัพ2นำนะ เกมนี้เป็นฟอเรน roam นะ ฟอเรน roam น่าจะช่ำอยู่นะ เราต้องฟาร์ม blue ก่อนนะ เพราะว่า Nakroth ต้องใช้ blue นะ คือถ้า Nakroth ไม่มี blue มันจะเล่นลำบากหน่อยนะ ต้นเกมมันก็จะทรงๆหน่อยนะ เหมือนยังไม่มีบวกนะ แล้วก็ฟาร์มไปก่อน เหมือนเพื่อนจะบวกนะ เหมือนแวน พยายามจะหา teamfight ให้ผมนะ แต่วันนี้ผมเห็นเฮ้ย อันนี้จะตาย อันนี้จะตาย ปึ๊บ สวยแล้ว first blood ครับ ได้ไปหนึ่งตัวต้นเกมนี่ดีมากเลยนะ ทำให้เราเดินเกมง่ายขึ้น ช่วงต้นเกมนี้ก็จะไม่มีบวกแล้วหลุม top ใช่ครับ ตอนนี้ยังไม่มีการบวกครับ แต่มันจะเหมือนมีการบวกเกิดขึ้นครับอลิส stun ไปครับแต่วันนี้ คิวเลนยังฟาร์มอยู่นะครับอาร์ฟอเรนติโนดูการลามครับ โอ้ first blood ครับ Nakroth เล่นได้ดีนะครับ สามารถเก็บ kill ไปได้1 kill ครับดูตรงนี้ครับฟอเรนติโนพยายามจะเข้าเลนนะครับเอาแล้วครับคิวเลนทำอะไรคิวเลนซุ่มในพุ่มทำไมเอาฟอเรนติโนปาดออกไป1 2สวยครับเหมือนจะเก็บคิวเลนได้ครับช็อตนี้ เสียเป็น1 buff นะครับ เหมือนจะเสีย2 buff ด้วยนะครับเนี่ย เสียหายนะครับเนี่ย ตอนนี้เราก็ไปฟาร์มต่อนะ
Been defeated.
ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ เกมค่อนข้างจะได้เปรียบนะ หลังจากที่เราได้ first blood และทีมก็ได้มาอีก3 kill นะครับ เกมนี้จะออกเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามมีอลิส มีโจ๊กเกอร์นะครับ เป็นตัวที่มีซีซีเยอะมาก เราเลยต้องออกรองเท้ากันซีซีเพื่อกันซีซีจากฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ มาทีมจะเก็บไปได้อีกหนึ่งครับแอทิกร่วมมาแล้วครับ อันนี้เหมือนเพื่อนจะบวกนะผมจะดักอลิสนะ ไม่งั้นไม่โดนนะแต่ไม่เป็นไรครับเจ้านี้ก็ตีไป ตีตี อึ๊บพุ่งไปได้มาหนึ่งตัวฟอเรนปลาดอกว่าวไม่เป็นไรครับ เพื่อนเติมมาได้ดีนะ ตอนนี้เหมือนจะเอา dark นะผมจะเอา dark ให้เพื่อนนะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แอทิกมาแอทิกเกิดมาแล้วจังหวะนี้ ต้องช่วยเพื่อนก่อน โจ๊กเกอร์มาโจ๊กเกอร์มา ผมรอโจ๊กเกอร์กด ulti ก่อนนะ โจ๊กเกอร์กด ulti แล้วค่อยตีนะครับกด ulti เรียบร้อยครับ ได้ไป1 kill ครับ เวลาเล่นเราต้องดู skill ก่อนนะครับงัดสองครับโอ้โหงัดสองสวยจัดแล้วจังหวะนี้ ออกมาก่อนนะครับจะตายครับ ช่วงต้นเกมนี่ครับฝั่งแดงได้เปรียบมากเลยนะครับได้ไปถึง4 kill แล้วครับจังหวะนี้ เอาละครับแอตทิกพุ่งเข้าไปโดนแวนตันปล่อย skill ตายครับจังหวะนี้ตายไปหนึ่งครับ ฝั่งน้ำเงินครับตายไปหนึ่งครับ เอาละครับฟอร์เรนติโนดักพุ่งครับอลิสเหมือนจะเดินมาเปิด map ให้เพื่อนครับ เอาละครับโดนเปิดไปจังหวะนี้ ว่ายังไงฟอร์เรนติโนล้ำได้ไปหนึ่ง kill ครับผม จังหวะนี้เหมือนจะเขาจะถอยนะครับเหมือนเขาจะถอยแล้ว ฝั่งบุคเขาจะถอยนะครับจังหวะนี้ เหมือนนะเขาจะชนเปิดด่านนะครับอุ้ยแต่อาทิกพุ่งเข้ามาครับจังหวะนี้เปิดมาเปิดไฟครับอาทิกจะไหวหรือเปล่าอาทิกลงไปหนึ่ง ลงไปหนึ่งโจ๊กเกอร์มาเหมือนโจ๊กเกอร์จะมาเติมเกมครับแวนตันไปกาลิเกมหนักครับเจ้านี้โจ๊กเกอร์ทำยังไงโจ๊กเกอร์กดตีไปนาคอสมา นาคอสทำไงตายได้ตายไปอีกหนึ่ง kill จังหวะนี้ครับเหมือนทาชิโดนครับนาคอสยกสองครับโหสวยมากจังหวะนี้ สวยมากครับสวยมากตอนนี้เพื่อนกำลังเก็บงานครับแวนกับทาชิ เล่นได้ดีมากครับโอ้โห ฝ่ายตรงข้ามเลือดล้มหมดเอาเข้ามาทำไมอาทิกเข้ามาทำไมอาทิกเข้ามาทำไม เอาเสียไปหนึ่ง kill ได้ kill ไปเยอะอยู่นะ เมื่อกี้ฝ่ายตรงข้ามเสีย kill ให้ผมไปอีกสองตัวนะ อันนี้เราก็กลับมาฟาร์มกันต่อ ฝ่ายตรงข้ามเหมือนจะเร่งบวกไปหน่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเอาละครับโอ้โหฟอเรนนี่ลำช่ำนะ ช่ำเลยอะ เล่นดีมากฟอเรนอะ นาตายาเก็บไปได้อีกหนึ่ง kill ครับ ตอนนี้สกอร์ก็ 13-2 นะครับ 14 แล้วครับฟลอเรนติโนโอ้โหไม่พักเลยฟลอเรนติโนเล่นดีมากลำ ถือว่าเอาเรื่องอยู่เลยนะ เกมนี้เป็นฟลอเรนติโน roam นะ เดี๋ยวเราก็รีบฟาร์มครับเพื่อเล่นกันเงินครับ อุ้ยดูโอ้โหเนี่ยลำในป้อมเลยนะครับคือเราเล่นนาคอนอ่ะเราต้องหาจังหวะที่ carry เขาแหลบนะหรือป่าเขาทำเปิดทีมเราก่อนแล้วเราก็ ไปซ้อนเพื่อนนะ มันจะทำให้เรา เดินเกมมีประสิทธิภาพนะหรือเปิดก่อนก็ได้ครับ มันจะวันนี้เหมือนคิวเลนเนี่ยครับจังหวะที่ผมบอกจังหวะนี้รอเขาเปิดปากแล้วเหมือนเขาเสีย skill ผมก็มาปิดงานสอนเพื่อนได้ไปอีก2
An enemy has been defeated.
kill ครับเพื่อนผม
Double kill.
เนี่ยเดินเกมต้องเดินอย่างเงี้ยเหมือนกาลีจะแหลมนะเดี๋ยวผมจะไปเก็บงานนะ ที่จริงเล่น mage ไม่ควรจะแหลมนะ
Shut down.
เขาน่าจะเห็นผมอยู่ข้างล่างนะก็เลยแหลมไปหน่อยแต่ก็ได้มาอีก1 kill ครับ เหมือนแวนจะอยู่ข้างล่างนะผมต้องไปเคลียร์บนนะ เพื่อไม่ให้ carry เขาฟรีในการ ฟาร์ม creep หรือดาเลนนะ
Your team has destroyed a tower.
แล้วจะเสียป้อมฟรีนะ ครับ ข้างล่างเหมือนจะได้ป้อม แต่ก็แลกไม่ได้นะครับต้องฆ่าโจ๊กเกอร์ได้โจ๊กเกอร์ กด skill 2กัน ulti ผมว่าจังหวะนี้โจ๊กเกอร์ พุ่งไปรีบมาซ้อนเพื่อนนะครับ แต่ซ้อนช้าไปครับจังหวะนี้ผมก็หลบมาหลบออกมาก่อนออกมาก่อน สวยครับสวย เกมนี้คุณคิดยังไงครับคุณท็อปผมว่าทีมแดงเนี่ยนะคอนเล่นดีมากนะกับทีมฟลอเรนติโนก็ ปั่นป่วน ป่าไปตรงข้ามได้ดีนะ แล้วก็กดดันได้ดีเหมือนทีม blue คิวเลนจะมา gank ครับแวนโดน stun ครับจังหวะนี้ เหมือนคิวเลนเปิดแวนไปมาแล้วครับเพื่อนนอนนาคอสยกไปสวยมากครับจังหวะนี้โอ้สวยมากสอนเพื่อนได้สวยมากครับจังหวะนี้
Double kill.
ทีมแดงถือว่าทำได้ดีนะครับใช่ไหมครับคุณลุงท็อปใช่ครับ เหมือนทีม blue เหมือนจะเอา mage เหมือนจะแหลมนะครับ
Shut down.
เหมือนไม่ได้ดู map อะครับเมื่อกี้เอาแล้วโดนหรือเปล่า มันจะเสียไป1 kill ครับ
Onslaught.
ทีมแดงนี่ทำเกมได้ดีครับ เหมือนนาคอสจะ มาเคลียร์เลนให้แวนนะครับเพราะแวนอยู่ด้านบนเมื่อกี้ มันโจ๊กเกอร์ยังไม่รู้ตัวนะครับเนี่ย เราเห็นแล้วครับ ทำยังไงนาคอสทำยังไง มันจะรอให้โจ๊กเกอร์กด skill แต่โจ๊กเกอร์ไม่กด skill ครับโหสวยมากกดโจ๊กเกอร์กด skill 2กันนาคอสได้ครับ จังหวะดีมากครับจังหวะนี้แต่ว่าโดนไปเสียไป1 kill ครับอลินมาซ้อนช้าเกินไปครับ เพื่อนมาเขามาซ้อนช้านะครับ เราก็ไปฟาร์มต่อนะเมื่อกี้ได้โจ๊กเกอร์กับกาลีไปอีก2 kill นะ
An enemy has been defeated.
มันทีมเรากดดันได้เรื่อยๆนะนาตาย่าเนี่ยนาตาย่ากดดันฝ่ายตรงข้ามได้เรื่อยๆเลยนะ ทาชีก็โอ้โหเก็บอะไรไปได้1 kill
Ultimate. An enemy has been defeated.
เล่นนาคอนนะครับ
Shut down.
พยายามเคลียร์เลน split lane ครับช่วยเคลียร์เลนเพราะว่านาคอสมัน มีความคล่องตัวสูง และควรที่ จะเคลียร์เลนให้เพื่อนนะเวลาเพื่อนไปอย่างอื่น แล้วก็ต้อง gank ให้เพื่อนด้วย นาคอสนี่เป็นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเก่งนะ เดี๋ยวอันนี้เหมือนโจ๊กเกอร์จะแหลมอีกแล้วโจ๊กเกอร์กด skill 2ไปแล้วครับตอนนี้งัด1 2 เสียไป1 kill ครับสวยได้ไป1 kill ท็อปคุณท็อปครับดูโจ๊กเกอร์แหลมอีกแล้วครับ ผมไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมโจ๊กเกอร์ถึงแหลมนะครับ ทำให้ทีมแดงได้ไปอีก1 kill ที่จริงอ่ะ carry ไม่น่าแหลมนะเพราะว่าเกมมันตามอยู่นะครับ เล่นอย่างนี้เหมือนทำให้เกมมันยิ่งตามหนักกว่าเดิมนะ ตอนนี้ผมช่วยนาตาย่านะนาตาย่าตายครับ ผมมาซ้อนช้านะ เล่นเขาเล่นอยู่ได้ ผมออกเป็น spear นะครับชิ้นต่อชิ้นนี้ออกเป็น spear เหมือนที่ออกไปไหนก็ไม่รู้ครับ ตีป้อมครับจังหวะนี้แอททิกมาลงไปหนึ่งปุ๊บปุ๊บ
Your team has destroyed a tower.
ออกมาก่อนนะครับเฮ้ยเหมือนบูเขาจะเกิดนะครับ แอททิกมันไม่มีทางจับผมได้ครับ คือแอททิกมันไม่ใช่ตัวจับ เราก็ใช้ความคิ้วของเราเป็นการขโมยบูก็ออกมาก่อนนะ เล่นหนักพอเราต้องพิวนะจำไว้อย่างเดียวคือเราต้องพิวนะครับ ความพิวนี่เป็นสิ่งสำคัญเลย ไม่ใช่เดี๋ยวเคลียร์ล่างกัน เหมือนเขาจะอยู่ข้างบนกันเยอะนะเราก็ดันเวฟล่างไป เล่นหนักพอเราแยกดันได้ก็ดีนะแต่จังหวะไหนควรไปรวมกับเพื่อนก็ควรไปรวมนะ ไม่ใช่แยกจนแบบเพื่อนด่าอย่างเงี้ย มันจะทำให้เกมเสียนะครับ เหมือนเพื่อนจะเอาครับตอนนี้ จะได้บาแดกหรือเปล่าไม่ได้ถอยมากันเหมือนคิวเลนเขาจะเอาสุดนะผมก็สวนนะ ขอเขาตามผมนะเขาไม่มีทางสู้ผมได้นะอันนี้ก็มาซ้อนช้า คุณมีความคิดเห็นยังไงครับกับเกมนี้ครับคุณท็อป ฝั่งแดงสามารถ คุมความได้เปรียบของเกมได้มากกว่าทีมสีน้ำเงินครับ และเหมือน skill play จะเหนือกว่าด้วย และโรมมิ่งก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าโรมมิ่งฝั่งสีแดงดีกว่าสีน้ำเงินอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณครับสำหรับความคิดเห็นจากคุณลุงท็อปครับไม่เป็นไรครับ เอานะครับจังหวะนี้ Nakroth ดัน ข้างล่างอยู่ครับจังหวะนี้เหมือนคิวเรนจะสู้กับ Nakroth แต่ก็สู้ไม่ได้ครับ เหมือนเขาพยายามฝืนนะครับ และอาริสก็ซ้อนช้าเช่นเดิมครับ เหมือนอาริสจะซ้อนช้ากว่า ทีมผมนะ ฟลอเรนติโน่ไม่ใช่ roam ธรรมชาตินะ แต่ ได้เปรียบกว่าอาริสเพราะว่าเนี่ยแหละคือข้อแตกต่างระหว่างโรมมิ่งครับ ถ้า roam ดี เกมก็ดีแต่ถ้า roam ไม่ดี เกมจะเสีย แต่อย่าโทษ roam อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับก็ต้องโทษ carry ป่าด้วยอย่างช็อตเมื่อกี้ก็ พยายามจะฝืนเอาผมนะ แต่ของตามนะยังไงก็ฆ่าผมไม่ได้ จังหวะนี้ก็เหมือนจะฝืนนะโอ้โห เหมือนพยายามจะฝืนเอานาตาย่านะแต่ก็ได้มาตัวหนึ่งนะจะได้ไป2เหมือนคิวเลนเอาอีกแล้ว ทีมป่าไม่ควรเล่นอย่างนี้นะ ผมก็เก็บมาอีก1 kill ทีมป่าไม่ควรจะเดินอย่างนี้นะเขาเห็นผมอยู่ตรงกลางนะเขารู้อยู่แล้วว่าผมจะต้องวิ่งตรงกลาง แต่เขาเลือกที่จะวิ่งผ่าเข้ามา ตอนนี้ผมก็เก็บคิวเลนไปได้1 kill เหมือนด้านบนมานะแอททิก เหมือนจะนี่นะเราก็ตีป้อมนะเราไม่ต้องสนใจนะเราตีป้อมไปเดียว เราจะมาลง damage ที่ผมกดแข็งไว้ก่อน ตอนนี้ต้องออกก่อนนะครับเขามาซ้อน รอเพื่อนมาซ้อนนะ ตีคลิปดูเรื่อยไปก่อน ทาชิไม่ตายง่ายครับทาชิมันถึกครับ เดี๋ยวเรารอจังหวะนะ เนี่ยจังหวะนี้ครับคือโจ๊กเกอร์เขาแหลมนะผมก็จะเก็บโจ๊กเกอร์ ได้ไป1 kill ครับ มันทีมมันยังพยายามฝืนๆนะครับมันจะพยายามเก็บนาตาย่าครับโอ้ ไม่ได้นาตาย่าด้วยนะครับเนี่ย เป็นการฝืนที่เปล่าประโยชน์มากครับ เอาคิวเลนเหมือนเดินผ่ากลางอย่างนี้เลยครับ โอ้โห เสียไป1 kill ครับที่จริงป่าไม่ควรเดินมาอย่างเงี้ยครับเขาเห็นว่า Nakroth มาตรงกลางอยู่แล้วเขาไม่น่าเดินลัดมานะครับใช่เลยครับ มันเป็นการกระทำที่เสี่ยงครับ และส่งผลมากจังหวะนี้เหมือน Nakroth จะด้านล่างนะแอทริกพยายามไล่ทาชิออกไป Nakroth ตีป้อม Nakroth ตีป้อมครับ กดแข็งไปหนึ่งครับกดออกมาก่อนนะ Nakroth กดออกมาทาชิยังแข็งอยู่ครับ ขนาด4ตัวรุมยังเอาทาชิไม่ลงนะครับเนี่ยใช่ครับ เหมือนโจ๊กเกอร์จะแหลมอีกแล้วครับจังหวะนี้ แหลมมากเลยครับจบเหมือน Nakroth เราจังหวะอยู่ครับนี่จังหวะนี้ครับที่ผมบอก โจ๊กเกอร์เสียไป1 kill ครับโอ้โหเนี่ย เวลาเราเล่น Nakroth เราต้องดูจังหวะนะจังหวะที่ carry เขาแหลม อย่างช็อตเมื่อกี้คือโจ๊กเกอร์เขาแหลมนะผมก็เก็บไป1 kill เขาหิวครับ เหมือนทีมเราจะบวกเรื่อยๆนะครับเร่งบวกเรื่อยๆเราก็พยายามฟาร์มกัน เพราะว่าของเรายังไม่ตันนะครับ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ อันนี้เพิ่ง9นาทีแล้ว34 kill ต่อ8นะครับ สำหรับผมอะถือว่าห่างมากเลยนะ ห่างกันมาก
Enemy has been defeated.
สกอร์คือห่างกันมาก บางทีผมจะเก็บไป1ครับ การเงินก็ห่างกันมากครับ
An enemy has been defeated.
ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนจะแบบ
Ally has been defeated.
ไม่ไหวแล้ว <laughs> คือไม่ไหวแล้ว แต่ผมก็จะพยายามรีบจบเกมนะครับ จะไม่ทิ้งให้ late เกินไปตอนนี้ผมก็เก็บไปได้1 kill แล้วต้องเก็บให้หมดนะครับ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยว เหมือนเขาตายกันหมดเลยนะ
Team has destroyed a tower.
ฟอร์เดนบอกให้จบนะ ผมก็จบบ้านให้เขาก็ได้ เกมนี้ถือว่าเล่นได้ดีนะครับ สี่บ้านนะครับ จบแล้วครับ เอาจริงเกมนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ มันก็ เฉยๆครับ ความต่างของ skill play หรือความห่างชั้นของฝีมือนี่เทียบกันไม่ติดเลยสำหรับทีมผมกับทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับ อย่างที่นักพากย์บอกนะครับ เพราะว่า roaming carry ผมหรือคนอื่นเล่นดีหมดเลยทั้งเกมทำเกมได้ดีกดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดี เนี่ยเขาเรียกว่าสุดยอดทีมครับ ปกติใน rank ไม่ค่อยเจอนะครับ ปกติจะเดินมั่วเลนอย่างโจ๊กเกอร์อย่างนั้นนะครับ ที่จริงเล่นไม่จำเป็นต้องได้ MVP นะครับ ขอให้ทีมแค่ชนะก็พอ แค่ทีมชนะก็พอใจแล้วครับ ถ้าครั้งหน้าอยากดูตัวไหนก็เม้นไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสนุกๆให้คนดูดูนะครับ ใต้คลิปเลยสำหรับวิธีการสอน ผมก็สอนมันในคลิปเลยนะ ไปดูกันได้ ทีมผมเล่นดีมากเลยนะ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกัน